โอเคครับ กระบวนการต่อไปครับ หลังจากการเราทำสร้างใบวางบิลแล้วก็พอดีลูกค้าเราทำการชำระเงินเข้ามาครับ เราจะเข้าเข้ากระบวนการรับชำระนะครับกรณีเดิมเลยผมเอาลูกค้าเจ้าเดิมครับ ใน customer ครับ แล้วก็รับชำระครับ create ครับ อันนี้ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ มันเป็นของ Google นะครับ Google Chrome มันฉลาด มันจะเสนอมาให้เรา เราให้มากดตัวที่ตัวตัวหนังสือตรงนี้นะครับ มันจะไม่ มันจะไม่ซ้อนมาให้ กดกลับวันที่ยี่สิบแปด รับชำระหนี้เลือกสมุดรายวันประเภทการรับครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเราต้องเลือกว่าบิลไหนที่ลูกค้าทำการชำระบ้างครับ อันนี้นั่งเทียนไม่ได้นะครับ บัญชีต้องมีเอกสารไว้ที่มือนะครับ อันนี้ผมนั่งเทียนให้ดู ตัวอย่างผมรับแค่บิลเดียว ส่วนที่วางบิลครั้งนั้นวางเป็นตับเลย แต่ลูกค้าจ่ายแค่ใบเดียวแล้วกันจะได้ง่ายในการทำตัวอย่าง กรณีนี้ผมทำการจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ จ่ายเป็นเช็คก็ได้ เงินโอนก็ได้ เดี๋ยวผมทำจ่ายเป็นเช็คก่อนละกันเช็คจำนวนเงิน อันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะให้ on change ตรงเลยไหมกรณีนี้ลูกค้าจ่ายเป็นเช็คนะครับโพสครับ มี จี แอล ครับ อันนี้เสร็จกระบวนการจ่ายละเอ้ยการรับชำระละ แล้วผมเอาตัวอย่างเดิมยกเป็นกรณีลูกค้าจ่ายเป็นเงินสด อันนี้จ่ายเป็นเช็คนะครับ จี แอล จะเป็นเช็คเช็ครับล่วงหน้า นี่ผม cancel ก่อน แล้วผมก็ไปเอาเช็คออกเสร็จนะครับ เช็คออกปึ๊บ ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดโพสนี้เสร็จละโพสเรียบร้อย ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสด จี แอล เงินสดครับ จี แอล ก็จะเป็นเงินสด ลูกหนี้แล้วก็เงินสด กลับมาครับ เสร็จแล้ว edit เงินโอนเดี๋ยวผมทำเป็นเงินโอน สมมติลูกค้าโอนเข้ามา วันนี้ ผมเข้ากสิกร นี่ครับเงินโอนก็จะวิ่งนี่นะครับโพสครับ จี แอล ก็จะวิ่ง เงินโอน เช็คจ่ายเงินโอน โอเค อันนี้ก็จบกระบวนการรับเงินครับก็จะมีประมาณนี้ครับเข้าเช็คเข้าเงินโอนเข้าอื่นๆ อื่นๆนี่ก็คือไว้เช่นมีดอกเบี้ยเงินฝากอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เขาโอนมา สมมติอันนี้สมมตินะครับ หมื่น สองหมื่นหนึ่ง โอเค แล้วก็ มีค่าธรรมเนียมสมมติมีมีค่าดอกเบี้ยป่ะ ค่าธรรมเนียมสมมตินะครับ ครับก็จะมีค่าธรรมเนียมอื่น ประมาณนี้ครับ อื่นๆไว้เป็นเป็นเป็นค่าดีป่ะครับว่าจะใส่ค่าธรรมเนียมหรือค่าอะไรส่วนต่างอะไร โอเค จบสิ้นกระบวนการ รับชำระครับขอบคุณครับ